สวัสดีครับ วันนี้ผมมา ในงานของวสสนะครับงาน ไหว้ครูรุ่นที่ 19 แต่รวมทั้งหมดนะครับ วันนี้ผมก็ได้เอาการจัดกระดูกมา จัดกิจกรรมในการรักษาการจัดกระดูกของกระดูกที่มันผิดธรรมชาตินะให้เข้าสู่ ธรรมชาติ แล้วก็มีการ จัดกระดูกเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกทับเส้นกล้ามเนื้อสะโพกทับเส้นประสาทข้อสะโพกติดข้อเข่าข้อเท้านะครับรวมทั้งออฟฟิศซินโดรมไมเกรนปวดหัว ตาฝ้าพวกนี้นะฮะไหล่ติดต่างๆข้อศอกติดหรือข้อมือกระดูกข้อมือนิ้วล็อกกดไหลย้อนพวกนี้รักษาได้ตามธรรมชาตินะครับแต่เราใช้ การเรียน เกี่ยวกับ กล้ามเนื้อเส้นประสาทและกระดูกเส้นเอ็นอักเสบมาถึงจะมาจัดได้นะครับไม่ใช่ว่าจัดกันสุ่มสี่สุ่มห้านะครับอันนี้จากการที่เราเรียนนะฮะแล้วเราถึงมาทำการรักษาแล้วก็การจัดกระดูกได้ถูกต้องและถูกวิธีนะครับ
คุณหมอจะสาธิตหน่อยไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับ เป็นไรบ้าง ฮะ ปวดขานี่ใช่ไหม ปวดขาด้านนี้นะเสียวสะโพกใช่ไหม เข่ากระแทกรถล้มเหรอ ไม่เป็นไร ดูก่อนเนาะเอาอะไร ด้านนี้ก็ไม่ไหล อันนี้ออฟฟิศซินโดรมนะครับเนี่ย การที่จะออฟฟิศซินโดรมนี่มันก็จะมีนะ การเอา กระดูกที่เข้านะที่หลุดออกจากแคปซูลออกมานะฮะแล้วเอากล้ามเนื้อ teres major เข้านะครับส่วนกระดูกข้อต่อเนี่ยมันจะมี3ชิ้น เอาเข้าหมดแล้วครับ ลองยกแขนดูสิครับ เป็นไง โล่งไหม ด้านนี้เป็นไหมครับ ด้านนี้เป็นเนาะ หลังเนาะ ออกให้หมดเลยนะครับ นอนคว่ำครับ นอนคว่ำ
อ้าวเดี๋ยวพอ มา มาเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้ ฮะ เราลุกนั่งครับ ลุกนั่งลองยกแขนให้ชิดหูนะครับสองข้างทีละข้าง ข้างนู้นด้วย
ทีนี้ตอนตาก
ตึงไหม
ระวัง
หายตึงแล้วเดี๋ยวเรียง
ลงมาปั๊บ
เดี๋ยวผมจะเอา
เสื้อจะไปโดน
เข้าหน่อย
ราวที่ตรง ตอนพี่โดนมาแล้วแม่งต้องซักใหม่ต้องซักใหม่ โดนลมกันแล้วประมาณนี้มันไปโดนตรงไหน
ขยับไป ตอนนี้ทำอะไรครับคุณหมอ
เรียงกระดูกครับ เรียงกระดูกคอกระดูกหลังเพื่อจะเอาหมอนกระดูกหักส่วนกระดูกต่างๆเข้านะฮะเพราะว่าหมอนกระดูกเนี่ย เกิดจากการแตกของเจลออกมาทับเส้นประสาท
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องจัดให้เข้าที่ที่เดิม ให้เป็นธรรมชาติที่สุด
อืม
ข้างไหนที่ปวดตรงพับเข่า ฮะ อ๋อด้านนี้เหรอ เอาหมอนใส่ไหม หมอนใส่หมอนใส่ มานอนคว่ำ บอก เอา เริ่มทำเข่า เอียงคอไปด้านนู้นครับเอียงคอ งอครับไม่ต้องเกร็ง เอียงครับไม่ต้องเกร็งนะครับ เรียบร้อยแล้ว ลองงอดิ งอได้ไหม ตึงไหม ไม่ตึงนะลองยกมือดู ลองมือดู เบาไหม
เป็นยังไงบ้างครับคนไข้ ได้สัมผัสไปแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
โล่ง
<laughs>
โล่งเมื่อกี้มันเมื่อยไปหมดเลยอะ
อ๋อ ยังไงขอบคุณพี่หมอกดมากนะครับ